นั่นก็เลยให้ไปนำเสนอชาวบ้านก็ไปเองนะฮะ รวมตัวคนละยี่สิบบาทสามสิบบาทเพื่อตามหารัฐมนตรีนะครับ จ้างรถบัสเก่าๆกว่าจะถึงได้ก็เสียประมาณสามรอบกว่าจะไปถึงนั่นนะสุดท้ายก็ได้งบมามาทำแบบนี้ฮะ ทำมาปุ๊บเนี่ย น้ำเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้อย่างข้างบนมันเป็นป่ามัน เป็นป่ามันแล้วแล้ว ยามันลงมานี่ท่านมันทำเกษตรอินทรีย์ไม่ได้เพราะในนี้มันคือศูนย์รวมสารเคมีก็เลยต้องมาเจาะบ่อท่านนะเจาะบ่อบาดาลสองบ่อ เจาะเสร็จแล้วก็เอาขึ้นถังแม่ครับเอาขึ้นถังแม่แล้วก็ลงลูกฮะมีโอ่งทั้งหมดแปดสิบใบครับแปดสิบลูก โอ่งเนี้ยโอ่งแปดสิบลูกเนี้ยก็จะเป็นโอ่งย่อย โอ่งย่อยฮะโอ่งย่อยนี้ก็จะมีลูกลอยฮะเต็ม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 ที่อาจารย์ไปเนี่ยอาจารย์เข้าห้องน้ำอ่ะนะครับมันยังเป็นห้องน้ำเดิมที่ว่าชาวบ้านบอกขอหน่อยทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ท่านปุ๊บได้เสร็จปุ๊บนะท่านดูตอนก่อสร้างนะ ไอโอ่งเนี้ยไอโอ่งเนี้ยเขามาปั้นอย่างนี้เลยนะครับมามาตั้งตั้งลงปั้นอยู่เนี่ยฮะ ปั้นแปดสิบใบปั้นเสร็จก็ย้ายไปก็เอาแต่แบบมานะครับทำไมต้องเป็นโอ่งครับหนึ่ง มันไม่มีน้ำก็ได้ฮะมันไม่แตกสองไม่มีน้ำก็ได้มันไม่ร้อนนะครับสามพายุยังไงเอาไม่ลงนะครับข้อที่สี่เลยครับใบละแปดร้อยนะฮะหนึ่ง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 จุดหกสองคิวใบละแปดร้อยบาท รับประกันตลอดชีวิตนะ life warranty นะพังก็เปลี่ยนใหม่ได้แต่ท่านจะมามันมันไม่แตกฮะมันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ย พอภาพอย่างนี้เสร็จปุ๊บจะนะมันก็จะกลายเป็นภาพที่สองครับเชิญนะ อ่ะทุกคนชิดซ้ายเนาะไม่ใช่บรรยาย ภาพภาพความสำเร็จครับผ่านมาทั้งหมดหกปีอาจารย์ครับหกปีหกปีไม่ได้ขึ้นแต่ผักนะครับไม่ได้ขึ้นแต่ผักนะครับศาลาใหม่ขึ้นด้วยครับมันงอกได้ครับ เมื่อกี้ศาลาเดิมใช่ไหมเป็นเป็นยาเป็นหญ้านะศาลาก็งอกได้ครับมันไม่ใช่แค่สร้างแค่พืชนะครับศาลาก็งอกใหม่ได้ นะครับศาลาก็งอกใหม่ได้ เดี๋ยวเราขยับให้ท่านที่ปรึกษามา อันนี้อันนี้ฟังกันเองเนี่ยฟังมาแปดร้อยรอบเลยเนี่ย เออเนี่ยทีนี้มันศาลาเมื่อกี้ เนี่ยมันงอกได้ ชาวบ้านก็เอาเงินกองทุนหมู่บ้านกองทุนอะไรก็มาสร้างศาลาใหญ่ใหม่ที่อาจารย์ได้ไปนั่งแล้วข้างโน้นนะครับที่อาจารย์ไปอาตมาไอ้ระบบมุ้งอะไรก็เกิดฉะนั้นเกิดขึ้นตรงนี้ครับที่นี่ประมาณเจ็ดปีแล้ว เจ็ดปีนี่ภาพล่าสุดเมื่อเมื่อสองเดือนที่แล้วครับปัจจุบันก็ไปดูได้เจ็ดปีจะเป็นอย่างนี้ตลอดเป็นศูนย์กลางแล้วที่นี่ก็มีกองกลางอยู่ประมาณห้าแสนนะที่วันนั้นได้คุยฮะเฉพาะเงินซ่อมบำรุงเนี่ยห้าแสนบาทนะครับที่เก็บเก็บรายปีครับเมื่อก่อนให้เก็บ วันละบาทเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็ให้เก็บปีปีหนึ่งก็คือให้เก็บไปเลยนะครับวันละบาทวันละบาทเนี่ยเดือนหนึ่งก็สามสิบบาทก็คูณสิบสองเดือนหลังๆก็ขอร้อยหนึ่งนะครับก็จะคูณไปเลยนะครับก็คูณไปฉะนั้นฉะนั้นตอนนี้เขามีทั้งเงินแล้วก็มีทั้งกระบวนการที่ปลูกเรื่องผักแล้วก็มีทั้งการปรับปรุงนะปรับปรุงดินอย่างเป็นระบบเลยอันนี้คือแนวคิดที่ว่าเกษตรหลังบ้านเกิดขึ้นจริงได้ไหมเกิดขึ้นจริงได้ครับนี่คือผลงานทั้งหมดนะฮะหกปีที่ผ่านมามันยังอยู่เหมือนเดิมนั่นการันตีได้ว่าโครงการนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันยืนยันได้ว่ามันยืนหยัดได้ตัวมันเองได้นะครับเชิญท่านนะก็อันนี้เป็นวิดินนะครับทีนี้พอมาเป็นอันนี้ท่านดูครับ อันนี้ฮะอันนี้บ่อบาดาลเล็กๆครับอันนี้ได้ทั้งป่า ลงได้ทั้งป่าได้ทั้งแปลงนิดเดียวครับจริงๆแล้วโครงการนี้กระทรวงพลังงานให้ใช้งบกองทุนนะประมาณประมาณล้านสองล้านสองจะคุมพื้นที่ประมาณสามสิบหกไร่ สามสิบหกไร่มีเกษตรกรเข้าร่วมทั้งหมดสามสิบหกกลุ่มนะสามสิบหกกลุ่มแล้วสามารถสร้างรายได้จากล้านสองมหาศาลท่านดู นะครับฉะนั้นในโครงการที่เราจะให้ท่านนะไม่ใหญ่ครับปูนนี่ก็ทำเองครับแรงงานนี้ใช้จากชาวบ้านทั้งหมดนะฮะชาวบ้านนั่นคือก่อสร้างได้แล้วได้โซลาร์เซลล์เล็กๆแล้วก็เจาะบ่อบ่อหนึ่งครับโครงการมีเท่านี้แล้วก็เดินท่อแล้วก็เอาโอ่งมาตั้งครับแต่ถ้าเราลงไฟเบอร์ลงถังอื่นเนี่ยแพงมากนะครับโอ่งเนี่ยถ้าเราถ้าเราตีเป็นคิวก็เอ่อสมมติแปดร้อยบาทท่านดูนะได้หนึ่งคิวก็คิวละแปดร้อยก็จริงแต่มันอยู่ได้นานมากแต่ถ้าเราสร้างถังใหญ่ๆครับ อันนี้ฮะ ถังเนี้ยฮะถูกสุดนี่คิวละหกพัน น้ำนี่ขายเป็นคิวนะอันนี้คิวละหกพันท่านถ้าเป็นถ้าเป็นถังเหล็กนะคิวละสองหมื่นที่ที่เราอนุมัติถ้าเป็นถังเอ่อสังกะสีเนี่ยคิวละคิวละประมาณหกพันเหมือนกัน ฉะนั้นเราให้ดูว่าถ้าองค์อ่ะมันคิวละแปดร้อยนะครับเราทำแล้วก็แต่ว่าถ้าเรากระจายน้ำได้จัดการน้ำได้ก็จะเป็นนี้ครับอ่าเชิญครับ ทีนี้อันนี้ก็จะมีเป็นแปลงมันครับนี่ก็กองทุนพลังงานพวกนี้มีงบวิจัยมีงานวิจัยจากมหาลัยนเรศวรทั้งหมดนะครับ นี่ถ้าดูแปลงมันครับมันสำปะหลังเนี่ยกระจายแบบลูกนะฮะเขาเขาเจาะบ่อบาดาลตรงนี้หนึ่งบ่อครับแล้วก็เอาขึ้นแทงแล้วลงจากถังแม่จะไปถังลูกฮะถังลูกก็คือถังแม่ครึ่งหนึ่ง นะถังแม่ครึ่งหนึ่งกระจาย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 ออกไปกระจายไปเท่านั้นแล้วก็บริหารเป็นอันอันเหมือนเหมือนที่เราคิดเรื่องเกษตรหลังบ้านเลยคือเอาไปลงแล้วกระจายไปลงแล้วกระจายแต่ทีเนี้ยเขาเคยปลูกมันได้ไร่หนึ่งประมาณสามตันก็กลายเป็นเจ็ดตันห้าตันหกตันเจ็ดตันต่อไร่เพราะว่าพื้นที่เนี้ยมันมีน้ำใต้ดินเยอะมากนะเยอะมากเพราะมันเป็นเหมือนเหมือนหินนะฮะก็ตกไปลงข้างล่างมันก็เลยกลายเป็นกลายเป็นพื้นที่ที่ต้นแบบที่ทางมนเขาวิจัยร่วมกับกรมอนุรักษ์พลังงานนะฮะแล้วก็ได้ผลผลิตมาว่าสามารถเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังได้มหาศาลนะครับนั่นนะโอเคครับอ่าทีนี้พอ พอมาถึงจุดครับอันนี้ความฝันให้กรมชลครับ กรมน้ำนี่กระจายน้ำนะแต่กรมชลเนี่ย เราอยากที่ที่การไปเมื่อกี้เราอยากให้กรมชลนั้นสร้างโครงการนี้ด้วยนะแล้วก็สูบน้ำไปเติมสระให้ฮะ ไปเติมสระหนึ่งสระสองสระสามสระสี่สระให้เราหน่อยให้เราหน่อยแล้วก็ตั้งระบบนะฮะตั้งระบบโซลาร์เซลล์หรือปั๊มนะฮะยิงเข้ามาในแปลงให้หน่อยให้หน่อย นะครับเพราะสระน้ำนี่ครับสระน้ำเนี่ย ตามราคาราชการนะครับคิวละ ยี่สิบห้าบาท เมื่อกี้โอ่งน้ำคิวแปดร้อยถังเหล็กคิวสองหมื่นถังย่อลงมาคิวละหกพันถัง ขยับมาอีกคิวละหมื่นสอง แต่ถังที่ดีที่สุดก็คือไอ้สระเนี่ยฮะ ยี่สิบห้าบาทต่อน้ำหนึ่งคิว นั้นหลวงลงทุนยี่สิบห้าบาท มันโคตรคุ้มกับสร้างถังแล้วแล้วเราจะกระจายน้ำยังไงฮะโลกมัน ทันสมัยแล้วพวกปั๊มน้ำมันเป็นมนุษย์มาแล้วมันคุยภาษาคนแล้วมันคุยภาษาแอปพลิเคชันไลน์ทั้งหมดนะฮะที่จะให้ดูนั้นมันจะคุยผ่านไลน์หมดมันเป็นมนุษย์ไปแล้ว มันสามารถควบคุมแปลงได้ จากมนุษย์สู่มนุษย์ได้นะครับอันนี้คืออันนี้ก็เราคิดถ้ากรมชลก็คือ เราอยากให้กรมชลนะฮะส่งเสริมและตัวเกษตรกรเองก็ทำแปลงได้ไอ้ทำสระน้ำได้สระเล็กสระน้อยสระเก่าสระใหญ่ก็เสริมเข้าไปนะครับตามนโยบายนะครับถ้าเราได้อย่างเงี้ยแม้กระทั่งธนาคารน้ำใต้ดินที่ขุดเยอะพอดอก็เยอะขุดเองก็เยอะแต่มันไม่มีน้ำไปเติม แล้วพรุ่งนี้นะฮะเราจะไปดูของจริงนะครับ อันนี้อันนี้ฝันครับเดี๋ยวฝันแป๊บเดียวครับพรุ่งนี้จริงฮะท่านจะเห็นว่าสระน้ำที่มันลอยลอยสูงๆแล้วมันจะเต็มขาวโพลนมันเป็นยังไง นะครับพรุ่งนี้แล้วก็ไปดูเขาปลูกรายได้ยังไงครับอ่ะ ทีนี้เราก็มากระจายครับอ่ามากระจาย มากระจายหนึ่งแปลงนะอันนี้เราขยับไปนิดนะขยับไปนิดนะกระจายหนึ่งแปลงหนึ่งแปลงเนี่ยผมก็จำลองให้ดูครับหนึ่งแปลงที่มีแผงลอยอยู่ในสระครับอ่าขอตรงนี้หนึ่งชิดหนึ่ง อาจารย์เชิญครับอาจารย์ท่านสิริการ อ่าขอขอมุมนิดหนึ่งนะ ท่านดูนะครับไอ้แปลงที่มีโซลาร์เซลล์ลอยในสระอย่างนั้นนะครับลอยในสระงั้นคือภาพนี้เลยครับ แล้วมันสามารถควบคุมนะครับควบคุมวาล์วควบคุมน้ำไปลงสระหนึ่งสระสองสระสามสระสี่ขึ้นโอ่งลงโอ่งลงแปลงได้ควบคุมจากระยะไกลได้ซึ่งตอนนี้นะครับอันนี้ของมหาลัยเกษตรนะฮะกำแพงแสนนะครับ
ไอไอยิงวาล์วตรงวงกลมมาใช้ได้ไหม ดูในจอเลยนะ
กำแพงแสนที่ไปที่อาจารย์ให้ไปนั่นนะก็ได้โปรแกรมนี้มา โปรแกรมนี้ควบคุมผ่านไลน์ครับสามารถพูดเป็นภาษาคนตั้งชื่อนะบัตรนาวได้ไม่ต้องหารหัสไม่ต้องอะไรครับอ่ะเนี่ยเหมือนผมใช้ว่าอาจารย์อภิชาตินะครับอ่ะตอนนี้เราตั้งชื่อนะครับอ่ะเปิดวาล์วตรงไหนได้บ้างลองตั้งชื่อ อ่าได้ท่านอาจารย์อภิชาติ เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ครับเปลี่ยนเป็นภาษาไลน์ครับ เปลี่ยนชื่อเลยก็ได้พูดก็ได้ฮะเป็นไลน์นะครับ นะครับตั้งชื่อตั้งชื่อวาล์วแต่ละคนตามใจครับถ้าหนักๆก็ตั้งชื่อเมียแม่งทุกอันเลยครับใช้แม่งทั้งวันเลยนะมันก็จะได้เปิดเป็นไปทั้งวัน
ไม่กล้าเปิดเลยทีนี้
ไม่กล้าสั่งใช่ไหมเมียเปิดน้ำเนี่ย นะครับ เนี่ยเรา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 สั่งแล้วเราก็สามารถสั่งเปิดวาล์วนะครับเปิดวาล์วนะครับ อันนี้คือท่านอาจารย์นะลูกชายก็จบจากอังกฤษจบด้านสื่อสารด้าน communication โดยเฉพาะเลยแล้วท่านใช้แอปพลิเคชันไลน์นะอันนี้เรากำลังคุยกับวาล์วนะครับเดี๋ยวมันจะตอบเรา นะแปลงเลมอน
อันอันนี้ที่ไปกำแพงแสนวันนั้นน่ะเหรอ
ใช่ถูกต้องครับได้มาแล้วครับอาจารย์นะแล้ว เป็นแอปพลิเคชันอ่ะสั่งฮะสั่งยังครับอ่าเปิด
เปิดวาล์วท่านอภิชาติ ก็จะส่งคำสั่งไป
อ่าตรงอ่ามันถามว่านะครับ อ่ามันโหลดข้อมูลอยู่ คือคือคือนะครับอ่าอาจารย์นะครับอาจารย์อาจารย์ขึ้นมาแล้วอาจารย์ถามว่า
ยืนยันเหรอ
จะใช้อาจารย์จริงๆใช่ไหมอ่าผมบอกใช่ ใช่เลยใช้เลยวันนี้ใช่เลย <laughs> เราก็ยืนเราก็ยืนยันปืดนะฮะ
ยืนยัน
<laughs> นะครับเนี่ย อ่าอันนี้เปิดปั๊มยังฮะ นะครับ
เพราะว่ามันต้องเปิดวาล์วก่อนที่จะเปิดวาล์ว
อ่าเปิดปั๊มนะครับ อ่าแล้วเราก็ใช้ชีวิตได้ แล้วเปลี่ยนทางคำพูดได้ เปลี่ยนเป็นคำพูดได้ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะนี่คือ ผู้เชี่ยวชาญจาก กำแพงแสนเลย
ไม่พี่คือไปเอา เสื้อตัวใหญ่มาเลย
โอ้น่าจะ
ข้างใน
ยังคิดดู